สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจักรยานร่วมกับคณะกรรมการโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติข้าราชการและประชาชน วันนี้เวลา 18:19 น.ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับทรงเปิดสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขโดยมีพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์ชุดทรงจักรยานแล้วทรงพระดำเนินไปยังลู่ปั่นจักรยานทรงบีบแตรสัญญาณปล่อยจักรยานในสนามจักรยานเป็นปฐมฤกษ์แล้วทรงจักรยานในระยะทาง1รอบสนามประมาณ 10.28 กิโลเมตรร่วมกับคณะกรรมการโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมทางข้าราชการประชาชนจังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงโดยทรงใช้เวลาทรงจักรยานรวม 32 นาที 46 วินาที สนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขเป็นสนามกีฬาที่จังหวัดพิจิตรร่วมกับหน่วยงานด้านการกีฬาพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายฝึกฝนทักษะทางกีฬาทำให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงพร้อมกับยกระดับจังหวัดให้เป็นเมืองกีฬาได้ในอนาคต จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระพลาพิธี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานและขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจักรยาน BMX ซึ่งมีจุดสตาร์ทของสนามที่ระดับความสูง 5 เมตร โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจักรยานผ่านลูกระนาดในแต่ละระดับที่มีความยากง่ายต่างกันด้วยความปลอดภัยแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถและทรงมีพระวรกายที่แข็งแรง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจักรยาน BMX ด้วยความสนพระราชฤทัยพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการปั่นจักรยาน BMX ประเภทชายและประเภทหญิง สนามจักรยาน BMX ออกแบบโดยนายฮาวิเครปส์ผู้ฝึกสอนจักรยาน BMX ทีมชาติไทยชาวสวิตเซอร์แลนด์มีความยาว 356 เมตร สูง 5 เมตร มีพื้นที่รวม 8,400 ตารางเมตร มีพื้นผิวสนามที่ใช้วัสดุตามมาตรฐานระดับนานาชาติของสหพันธ์จักรยานสากล ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็กทอดพระเนตรการสาธิต Balance Bike หรือจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็กโดยมีเด็กที่ชนะเลิศการแข่งขันระดับประเทศร่วมกับเด็กในพื้นที่จังหวัดพิจิตรรวม 22 คน สำหรับสนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็กเป็นสนามที่ออกแบบให้ได้มาตรฐานมีความปลอดภัยสูงเหมาะสำหรับเด็กอายุระหว่าง 1-6 ขวบเน้นการฝึกทักษะการทรงตัวช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและขาเพื่อพัฒนาไปปั่นจักรยาน2ล้อ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสนามปั๊มแทร็กซึ่งเป็นสนามที่สามารถรองรับกีฬาได้หลากหลายชนิดเช่นจักรยานและสเก็ตบอร์ดเพื่อใช้ฝึกทักษะต่อยอดกีฬาในระดับที่สูงขึ้น โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจักรยานที่สนามปั๊มแทร็กเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทรงปรบพระหัตถ์พระราชทานกำลังพระราชฤทัยแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วย
ทักษะการดึงรถครับ เรียกว่าเป็นเนินนะครับ ตรงปลายเนินเพื่อส่งแรงไปยังล้อทั้งสอง
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงจุดประกายให้เกิดการมีส่วนร่วมในการระดมสมองหาแนวทางที่มีประสิทธิภาพสู่หนทางแก้ไขปัญหาซึ่งไปตามแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวขององค์การอนามัยโลกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 9:45 น.ของวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิสซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง ณ อาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลกนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมีพระดำรัสสรุปกิจกรรมความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือ CRI กับองค์การอนามัยโลกหรือ WHO โดยที่ประชุมมีความเห็นร่วมกันว่านับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมีพระประสงค์จัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 เพื่อเน้นย้ำและส่งเสริมประเด็นที่มีความสนใจร่วมกันภายใต้หัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพซึ่งถือเป็นการประชุมที่ช่วยสนับสนุนการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความรู้รวมถึงประสบการณ์ตลอดจนความก้าวหน้างานวิจัยตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ระหว่างนักวิชาการด้านสาธารณสุขการแพทย์และวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องจากทั่วทุกมุมโลกที่จะนำไปสู่ความร่วมมือระดับชาติภูมิภาคและนานาชาติในการยกระดับคุณภาพชีวิตและการพัฒนาด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมอันเป็นประโยชน์สูงสุดแก่มวลมนุษยชาติ ในโอกาสเดียวกันนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมีพระดำรัสที่จุดประกายให้เกิดการมีส่วนร่วมในการระดมสมองหาแนวทางที่มีประสิทธิภาพสู่หนทางในการแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นไปตามแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ขององค์การอนามัยโลกพร้อมกันนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงสรุปหัวข้อและประเด็นในการเข้าร่วมบรรยายในที่ประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 เพื่อผลสัมฤทธิ์ถึงแนวทางและเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ตามแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health อันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และอนามัยสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืน
All of these contributions by WHO has been very well received and raised a lot of interest. The forthcoming PC9 Congress on One Health is timely because One Health is a concept that is increasingly important in scientific research and emphasizes the close and often complex relationship between human health and animal health and environment.
Presently, the concept is being used to develop new knowledge in an integrated manner that involves multiple disciplines such as medicine, veterinary science, and public health. The One Health concept stresses the importance of promoting human health, animal health, and environmental health together, because a problem with one aspect may eventually cause a problem within the others. Thus, environmental factors may lead to the development of diseases both in human and in animal. I believe WHO also view One Health as an important topic and note that WHO is integrating One Health across all units and offices, providing strategic advice relating to policy and conducting training at the local, national, and regional level. You are also the Secretariat for the One Health High-Level Expert Panel, which provides scientific advice to quadripartite partners on One Health priority setting, policies, and strategies. I therefore hope that WHO will be interested in the scientific discussion that take place at PC9.
ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกได้ให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 และดร.เทรดดอส แอดฮานอม เกรเบเยซุสผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกได้กล่าวถึงบทบาทของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ได้ปฏิบัติภารกิจทำหน้าที่เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านบุคลากรและงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยาที่ผ่านมาด้วยความเข้มแข็งซึ่งเป็นการสนับสนุนเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อนแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ในข้อตกลงด้านกลยุทธ์เพื่อบรรลุเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในอีก 4 ปีข้างหน้านี้ซึ่งรวมไปถึงการป้องกันการควบคุมโรคและเสริมสร้างสุขภาพหนึ่งเดียวที่เป็นแนวทางสำคัญขององค์การอนามัยโลก
The scientific contributions that CRI and Your Royal Highness have made have strengthened WHO's work in these areas, and we look forward to fostering stronger collaboration. We welcome your initiative to convene the 9th Princess Chulabhorn International Science Congress later this year, which is relevant to WHO's work on the impact of chemicals, waste, and pollution on health. It's also important for our shared work with our partners to support countries in taking a One Health approach, recognizing the intimate links between the health of humans, animals, and our environment. A One Health approach is also an important part of preventing future pandemics and is a key element in the pandemic agreement that our member states are negotiating as we speak in this very building. I just came from that negotiation <laughs> actually to welcome you. The pandemic agreement is scheduled to be considered at the World Health Assembly in just 9 weeks' time. The Assembly will also consider WHO's strategic plan for the next 4 years, which includes disease prevention and health promotion as one of our top priorities. This is very much in line, Your Royal Highnesses, with Your Royal Highness's vision. And we look forward to working with Thailand to implement both the pandemic agreement and the new strategic plan if adopted. Your Royal Highness, thank you once again for your visit, for your leadership and dedication to public health and science. And please accept our gratitude. We look forward to our continued collaboration through the Chulabhorn Research Institute.
นอกจากนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้มีพระดำรัสตอบขอบคุณองค์การอนามัยโลกที่ให้ความร่วมมือโดยมีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำระดับโลกนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบลเซอร์เกรเกอรี่พีวิเทอร์และนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรชั้นนำระดับโลกมากมายที่ได้ตอบเข้ารับร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ที่ประเทศไทยอย่างคับคั่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานทุนสมเด็จเจ้าฟ้าปีที่ 12 และประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เวลา 14 นาฬิกาวันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีประธานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่คณาจารย์โรงเรียนเครือข่ายและผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการดำเนินการจัดกิจกรรมและการบริหารงานของวิทยาลัยพร้อมทั้งประธานทุนสมเด็จเจ้าฟ้าปีที่ 12 แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่มีความประพฤติดีและผลการเรียนดีจากโรงเรียนเครือข่ายในพระอุปถัมภ์โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครรวม 16 ทุน โดยทุนการศึกษาสมเด็จเจ้าฟ้าจัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งตรงกับวันที่ 24 พฤศจิกายนของทุกปีเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณและสืบสานพระปณิธานที่ทรงมุ่งมั่นในการปฏิบัติพระกรณียกิจด้านการศึกษาของชาติอย่างต่อเนื่องเสมอมา จากนั้นประธานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 รวม 319 คน ทั้งนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงทางภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษมุ่งเน้นการสอนทักษะในการประกอบอาชีพให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ตลอดระยะเวลา 62 ปีผลิตบุคลากรคุณภาพที่มีความรู้ความสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า 70,000 คน
ศึกษาความประพฤติดี